สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพากันสำบายดีบ่ <laughs> วันนี้มาพ้อกับเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะเนาะ สิลงชื่อเก่าซะเด้อล่ะ สาวอุดรนครเพิดเกือบหลงเนาะ <laughs> โอ้ยชื่นใจจ้ะ มื้อนี้สาวใต้พามากินหยังนี่ ตำกุ้งสดจ้ะ นัวปลาแดกแห้ง ใส่ปลาแดกสองชนิดพุ่นเดะนี่ แบบนง นัว แบบคลาสสิก แซ่บจ้ะ แซ่บคัก นัวแรง อืม ปลาหมึกยักษ์ อืมสลัดสิตัด อืม ปลาหมึกยักษ์ อันนี้รอบสองจ้ะ ต้มรอบสอง รอบแรกต้มบ่เป็นเหนียวเหนียว อันนี้ แซ่บคักจ้ะ นุ่ม อืม อืม ขนมจีนแก้เผ็ด ตอนนี้เที่ยงจ้ะ เวลาเที่ยง ต้นอ่อนถั่ว ครับ โอ้ มาสั่งนัวคักนัวแหน่แท้ พากันได้หยังกินสวยเนาะจ้ะ จ้ะ แต่แซ่บบ่ อืม ผักชีจ้ะ หวาน มื้อเช้าเนาะ มื้อเช้าสาวใต้ไปซื้อของ สิไปซื้อหมูซื้อไก่แล้วบ่มีแหม โล่งเตียนเบิดนำห้าง เหลือแต่เนื้อ ขนาดไปแต่เช้าใด ไปหว่างอั่น เก้าโมงครึ่ง เขาเปิดโมงหนึ่งเนาะ ไปเก้าโมงครึ่งเบิดแอดแลด หมู หมูไก่บ่เหลือ เหลือแต่เนื้อ คนพากันอั่นซื้อกักตุนอาหารไว้เบิด งึดหลาย ขนมจีนเหนียวนุ่มดีจ้ะ อืม มาสั่งแซ่บ นัว หอม อืมแซ่บ ขนมจีนลวกหน่อยๆจ้ะ ลวกพอดี คันแม่นลวกโดนก็สิเละ หิว สาวใต้บ่ได้กินข้าวเมื่อคืน ตื่นเช้ามาก็บ่กินข้าว อืม หิวแฮงจ้ะ เสียงคิมมี่ น้ำพอเพิ่น อืม มึงเบิดเลย มาจ้ะ มากินกับสาวใต้ สาวใต้ลืมเอิญ <laughs> จดสิเบิดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แซ่บๆจ้ะ คันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวตายพร้อมแล้วจ้ะเนาะ กดกระดิ่งพร้อมจ้ะจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะ อู้ตัวนี้ขึ้นใหญ่แท้ กุ้ง สองตัวเลยจ้ะ อืม โอ้ อืม สะใจหลายๆ หวาน พริกหวานกับหวานสมซื่อนะจ๊ะเนาะ <laughs> โอ้ย เผ็ดแน่น้ำหูน้ำตาไหลมากเลย จะเป็นยัง สไตล์ อืม ครับ กินบักนาวลงในสื่นมองกล่องไปได้จ้ะ โอ้สุดยอด <laughs> ยังมีตบท้ายอยู่ เปรี้ยวสะเดอะสะเดอะ ก็น้ำปลาแดก สด อืม สุดยอดจ้ะบักนาว แซ่บเลย โอ้ สิเป็นเม่นบ่เหรอ ฮ่าฮ่าแซ่บเบิดอืมใส่ต้มมะม่า <laughs> ผักกระเบิดแซ่บคักแซ่บแน่โอ้แซ่บหลายจ้ะส่วนทางเสร็จลาพี่ลาน้องเข้าไปแล้วเนาะบัดนี้กินเบิดแล้ว <laughs> ก็สิได้ไปหันตัวเนาะจ้ะเนาะเมนูใดบ่ทันได้เฮ็ดกะสิเฮ็ดอยู่จ้ะอย่าฟ้าวเนาะจ้ะเนาะเมนูต่อไปอาจสิเป็นนึ่งปลาจ้ะเพราะซื้อปลามาแล้วหาของยากเดี๋ยวนี้อิหยังกะเบิดกะเบิดเนาะในอั่นห้างแหมคนมักซื้อของไปตุนไว้ซั้นดอกเอาละจ้ะไปแล้วจ้ะอยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนรักษาสุขภาพเด้อบ๊ายบายจ้ะ